สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับพี่เอมี่ในเกม The Sims สี่ กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับลุงแซมนะคะใน Snowy Escape สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วนะคะพี่เอมี่ให้ลุงแซมนะคะไปพิชิตยอดภูเขานะคะโคโมเรบิมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือภารกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะต้องผ่านให้ได้นะคะในขั้นตอนนี้นะคะ ก็คือการเล่นสกีหรือสโนว์บอร์ดในลักษณะที่เข้มข้นมากนะคะ ในเนินผู้ชำนาญหรือปานกลางนะคะ ซึ่งเดี๋ยวถ้าลุงแซมนะคะกับยูเลกะลงไปถึงด้านล่างแล้วพี่เอมี่จะให้ลุงแซมเซอร์ไพรส์ขอยูเลกะแต่งงานค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ก็ให้ลุงแซมนะคะ เล่นสกีลงไปก่อนเลยค่ะ ไปจ้า โอ้โห โอ้โห ลุงแซมหมุนตัวด้วยอ่ะ เจ๋งมากค่ะ โอ้โห แกเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยนะคะ ถึงแล้วเรียบร้อย เตรียมตัวนะลุงแซม ต่อไปนะคะเป็นยูเลกะค่ะ โอเค ยูเลกะลงมาแล้วนะคะ โอเค ยูเลกะก็ลงมาแบบธรรมดานะคะ ไม่ได้มีท่าเยอะเหมือนลุงแซมนะ โอเค ถึงแล้วเหมือนกัน
Zorpal Pons
ยูเลกะครับ
Galabu.
ผมมีอะไรจะบอกครับ
Alspanish.
ผมรักคุณมากเลยนะครับ คุณรู้ไหม เหรอคะ
Schwab. Ruskin Xanahoy.
คุณแต่งงานกับผมนะครับ
Uh-huh.
โอ้โห ยินดีเลยค่ะ
Oh, Tony Burr Lovu. Adita.
โอ้โห
Yumba!
ถึงกับกระโดดขึ้นเลยนะคะ ก็ดีใจกับลุงแซมแล้วก็ยูเลกะด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปจัดงานแต่งงานให้ลุงแซมกันค่ะ โอเค
Palachaba, she be chefnamore.
สำหรับงานแต่งนะคะของลุงแซมกับยูเรกะนะคะ พี่เอมี่ให้จัดที่ร้านนั่งเล่นซากุระนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบวุ่นวายมากๆเลยค่ะ แบบ คือคนลูกค้าในร้านก็เยอะนะคะ แล้วระหว่างพิธีก็เดินไปเดินมาอะไรกันก็ไม่รู้นะคะ ก็จริงๆแล้วก็จัดงานเล็กๆอะค่ะ คือมีแค่แบบเชิญแค่พ่อกับแม่นะคะ แล้วก็พี่สาวยูเรกะ แล้วก็เพื่อนที่สนิทกันแค่นั้นเองนะคะ ดูสิ ใครเดินผ่านไปก็ไม่รู้อะ
Yiftama. Enchamis.
โอเค ก็ตอนนี้ก็เป็นพิธีสาบานแล้วนะคะ
Amujo Scoons Mitzel Deroy.
ผมจะรักคุณตลอดไปครับ
Monoma.
ยูเลกะก็เหมือนกันค่ะ อ่า
Anna
สวมแหวนแล้วค่ะ
On Lagan Hamer.
เย้ เรียบร้อยค่ะ โอเค คืองานก็ผ่านไปด้วยดีนะ แต่แบบ <laughs> ถ้าจัดที่บ้านก็คงดีกว่านี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ให้เขาอยู่รับแขกกันไปก่อนนะคะ ก็อยู่คุยกับพ่อแม่ยูเรกะไปก่อนละกันนะคะ โอเค ลุงก็ดูท่าทางมีความสุขมากเลยนะคะ หลังจากแต่งงานนะ มาปั้นตุ๊กตาหิมะหน้าบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วค่ะ แต่ว่าภารกิจของลุงนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ถึงลุงจะแต่งงานแล้วนะ ลุงก็ต้องมาทำปณิธานให้พี่เอมี่ให้สำเร็จให้ได้นะคะ ก็คือปณิธานผู้คลั่งไคล้กีฬาผาดโผนนะคะ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งข้อนะคะ ก็คือผู้เบิกทางสู่ยอดเขานะคะ โอเค ก็ไม่น่ายากนะ พี่เอมี่คิดว่าอย่างนั้นนะคะ โอ้โห นี่ก็คือตุ๊กตาหิมะที่ลุงแกปั้นไว้นะคะ อย่างเท่อะ ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ลุงไก่ยูเลกานะคะ มาวิ่งที่สวนนะคะ เพื่อที่จะได้ทำปณิธานในข้อที่เผชิญหน้ากับสัตว์ร้ายนะคะ จริงๆสัตว์ร้ายมันก็แค่แบบ หนอนหรือแมลงอะไรแค่นั้นเองนะ ซึ่งลุงแกก็มีสเปรย์สำหรับ อ้าว แจมโกโทรมา คือแจมโกโทรมาหาลุงบ่อยมากเลยนะ คือลุงเขาแต่งงานแล้วเข้าใจไหม จะมาชวนลุงไปเที่ยวอีก อื้อหือ ก็วิ่งกันจบแล้วนะคะ แต่ก็ไม่ได้เจอสัตว์ร้ายอะไรเลยนะคะ โอเค งั้นก็เดี๋ยวไว้ค่อยคราวหน้าแล้วกันนะคะ เอายูเรกะกำลังจะตายเพราะว่าหนาวนะ รีบให้แกเปลี่ยนชุดเลยเร็ว ตอนนี้นะคะก็เป็นวันต่อมาแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็ให้ลุงกับยูเรกะมาเดินอีกค่ะ เพราะว่าเมื่อวานก็ยังไม่ผ่านภารกิจเลยนะ ก็ลองมาเดินอีกสักรอบค่ะ คราวนี้ก็ให้ใส่ชุดคู่มาเลยนะ สีแดงสดใสน่ารักนะคะ ก็ ยังไม่น่าจะเจออะไร อ้าวนี่ไงเจอวิญญาณป่าไม้นะคะ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวนะ <laughs> เราต้องเจอสัตว์ร้ายค่ะ โอ้ย จะเจอตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ นี่ไงลุงโดนแล้วค่ะ ลุงโดนตัวอะไรก็ไม่รู้โจมตีนะคะ พี่เอมมี่อ่านไม่ทันนะ ก็ฉีดยาไล่แมลงไปทีนึง ก็เท่ากับเพิ่งผ่านไปแค่แบบ หนึ่งในสามเท่านั้นเองอ่ะ โอ้โห ลุงบอกเซ็งอ่ะ เดินจนเหนื่อยแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวก็คงต้องให้แกกลับบ้านไปพักผ่อนนะคะ แกยิ่งแก่แล้วด้วยอ่ะ เกิดตายขึ้นมานี่ยูเรกะเป็นม่ายเลยนะ กลับบ้านเถอะลุงปะ ตอนนี้นะคะกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ
Obo.
แล้วก็รู้สึกยูเรกะเหมือนกับไม่สบายนะคะ คือ
Oh,
เกิดอาการวิงเวียนศีรษะนะ
Isa.
เป็นอะไรอ่ะ พี่เอมี่ให้ยูเรกะกินยาไปนะคะ แต่เขาบอกว่าการใช้ยารักษาโรคทั้งๆที่ไม่ได้ป่วย เอ้าไม่ได้ป่วยหรอ แล้วเป็นอะไรล่ะ โอเค ยูเรกะจะมีผลข้างเคียงนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวก็หายนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ยูเรกะก็รู้สึกอาการไม่ค่อยดีอีกแล้วนะคะ พี่เอมี่ก็เลยให้เขามาตรวจอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
Oh.
เพราะว่า
Besa.
ไม่รู้ว่าอาการอย่างนั้นน่ะ มันใช่หรือเปล่า
Ha Novi!
นั่นไง ตอนนี้นะคะ ยูเรกะท้องแล้วค่ะ โอ้โห ดีใจกับลุงด้วยนะคะ คืออยู่ดีๆก็ท้อง <laughs> เออ พี่เอมี่อาจจะไปกดอะไรพลาดนะคะ ทำให้ยูเรกะท้องเร็วกว่ากำหนดนะคะ
Oh, Schwanza.
โอ้ยลุงบอกดีใจมากเลยครับ อือหือ เอานั่นไงจะอ้วกอีกแล้ว โอเค งั้นเราต้องให้ยูเรกะพักผ่อนแล้วนะคะ โอเค หิวแล้วล่ะสิเนี่ย ก็ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่นะคะ ให้ลุงมาทำปณิธานการเล่นสกีนะคะ ให้ถึงระดับแปดค่ะ ก็ให้ลุงมาคนเดียวนะคะ เพราะว่ายูเรกะก็ท้องไปแล้วนะ ก็ไม่ควรให้เล่นกีฬาผาดโผนนะคะ โอ้โห ลุงนี่แบบลีลาดีมากเนี่ย มีหมุนตัวด้วยนะคะ โอ้โห สุดยอด นะ เดี๋ยวนี้จบท่าสวยนะคะ โอเค ก็ยังไม่ผ่านนะคะ เดี๋ยวน่าจะอีกสักรอบนะ จริงๆแล้วพี่เอมี่ก็ทำมาหลายรอบแล้วนะคะ มา ทำต่อค่ะ อีกน่าจะแค่รอบเดียวอะค่ะ มาดูลีลาลุงกันดีกว่าโอเคค่ะ ก็เรียบร้อยค่ะ ลุงก็ผ่านปณิธานนะคะ การเล่นสกีในระดับแปดได้แล้วนะคะ โอเค ก็เหลืออีกแค่ข้อเดียวเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็ให้ลุงกลับบ้านไปพักผ่อนค่ะ อื้อหือ ตอนนี้นะคะ พี่เอมี่ก็ให้ลุงนะคะ มาเดินที่ โอ้โห อื้อหือ เกือบล้มนะคะลุง ก็มาเดินที่ป่าไผ่นะคะ เพราะว่าจริงๆก็ไปเดินหลายที่แล้วนะ ก็ยังไม่ได้เจอแบบสัตว์อันตรายสักทีนะคะ โอเคเผื่อเจอที่นี่ นั่นไง ไม่ใช่ อันนี้คือตัวโคดามะ โคดามะนะคะ เป็นตัวโชคดีนะคะ เป็นตัวของแรนะ <laughs> หาเจอยากนะคะ ซึ่งแบบ โอ้โห ตัวสีฟ้าใสนะ สงสัยลุงจะโชคดี ถ้าลุงโชคดีก็แปลว่าต้องไม่เจอแน่ๆเลยสัตว์ร้ายเนี่ย ล้มอีกแล้ว ไหวไหมลุง คือพี่เอมี่อยากบอกว่านะคะ ตอนนี้คือพี่เอมี่ให้ลุงเดินหลายที่มากเลยค่ะ แต่แบบลุงก็เป็นคนที่แบบโชคดีอะไรจะปานนั้นนะคะ ไปก็ไม่ค่อยเจอแบบสัตว์ร้ายเลยนะคะ จะเจอก็อย่างมากก็แค่อะไรอ่ะ นี่ไงวิญญาณป่าไม้แค่นั้นเองนะคะ ซึ่งแบบก็ไม่ได้แบบช่วยอะไรนะ คือเดินเยอะจริงๆนะคะ จนแบบในที่สุดนะคะ มันเป็นช่วงที่พี่เอมี่ไม่ได้อัด <laughs> คือแบบว่าจังหวะไม่ได้อ่านอะทีไรเจอทุกทีเลยค่ะ เพราะว่าคือกะว่าจะแบบ อัดตอนที่เจอสัตว์ป่านะคะ ก็จนแบบว่าหลุดทุกทีเลยนะคะ ก็เท่ากับว่านะคะตอนนี้ลุงก็ผ่านปณิธานไปเรียบร้อยแล้ว แต่จะบอกว่าปณิธานอันเนี้ยพี่เอมี่ใช้เวลาแบบ นานมากๆเลยนะคะ โอ้โหหลายชั่วโมงนะคะ บอกตรงๆอ่ะ โอเค ดีใจกับลุงด้วยนะ ดีใจกับพี่เอมี่ด้วยค่ะ ก็สรุปนะคะว่าตอนนี้นะคะลุงนะคะได้ทำปณิธานให้พี่เอมี่ได้สำเร็จแล้วค่ะทั้งสองปณิธานเลยนะคะ ก็คือปณิธานนักท่องเที่ยวภูเขาโคโมเรบินะคะ
Ooh, Harpy. Arno Yubo?
แล้วก็ปณิธานผู้คลั่งไคล้กีฬาผาดโผนนะ
Spiva.
และตอนนี้ลุงก็มีครอบครัวที่แบบสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็มีทั้งภรรยาแล้วก็กำลังจะให้กำเนิดลูกน้อยด้วยนะคะ ก็เรื่องราวของลุงแซมนะคะ ในภารกิจของแพ็กเสริม Snowy Escape นะคะพี่เอมี่ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแต่เรื่องราวของลุงแซมกับยูเลกาจะมีต่อไปหรือไม่นั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะสำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Oh, eh. I just want a real, I just want a real deal, I just want a real stuff, honey. Oh yeah. I just want a real, I just want a real deal, I just want a real stuff, honey. Yeah. If you feel